สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ
สะดุดคนดัง
สะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารามายาฮอตนิวค่ะ
อยู่กับจุ๊บแจงนะคะ mayahotnews ค่ะ
มาแล้วคุณผู้ชมรายการที่ร้อนแรงมากๆ และแขกรับเชิญของเราแต่ละคนค่ะ ต้องมีความพิเศษจริงๆ เราถึงจะเชิญเขาและเธอเข้ามาพูดคุยกันในรายการของเราเหมือนวันนี้ค่ะ
โอ้ยแล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะ เรามีนะคะ นักร้องสาวแสนสวยค่ะ แต่รู้จักมานานมากค่ะ
อืม
เป็นถึงนางเอก เล่นละครมาก็โด่งดัง เล่นภาพยนตร์มาก็ต้องเยอะนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะบอกเลยค่ะ เป็นนักร้องที่ชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคะ ขอต้อนรับนะคะ คุณจอยบียอนด์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ม
โอ้ยบอก
ะ
า
เล็กซี่เลยเห็นหน้าปุ๊บเนี่ย
ค่ะ นี่
เคยเล่นละครกับแม่
อ๋อ
เคยเล่นละครมากับดิฉัน
อีกอีกกี่ปีละคะกี่ปีละคะ
อุ้ยนานมาก
ไม่นานไม่นานไม่นานค่ะเมื่อสอง
ไม่นานเหรอ
อ่า
สามอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เออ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 
นี่คนอายุเท่ากันเขาจะคุยกันแบบนี้แหละคุณผู้
บ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชม
ไม่ใช่
ค่ะ
ถามกันอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ต้องถามก่อนว่าเมื่อกี้นี้แม่จุ๊บแจงเปิดรายการไปว่าเล่นหนังเล่นละครเล่นภาพยนตร์คุณจอย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ทำมาเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
ทำเยอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
ผลงานชิ้นโบแดงอะไรบ้างคะ
แรกๆเลย ก็แรกๆเลยเล่นภาพยนตร์เรื่องธรณีกรรแสงนะคะคู่กับพี่
อืม
อืม
เมฆวินัยไกรบุตรอ่าก็ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองดารานำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม
ใช่ ใช
อืม
อืม่ แล้วก็เล่นละครฟรีทีวีทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีออนไลน์บ้างขายของบ้างแล้วทีนี้ออกนอกวงการไปก็ไปขายของค่ะ
โอ
อืม
้
ไม่ คือแบบว่าน้องจอยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย คือเจอกันนะ
ค่ะ
เล่นละครละครด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ห่างหายไปเลยนะคะ
อืม
แล้วมารู้อีกทีว่าเป็นนักร้อง
ค่ะ อ่า
อื ม
แล้วเขาแบบว่าเป็นคนขยันมาก
ค่ะ
ชอบไลฟ์สดขายของ
นี่
อ่า
ขายทุกอย่างนาฬิกาแบรนด์เนมกระเป๋า
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านให้เช่าถ่ายละครด้วยนะ
เห็นบอกว่าล่าสุดมีขายเพชร
เออ
ใช่ใช่ก็มันเหมือนเป็นแบบมือสอง
อืม
ค่ะ
อ่าในช่วงที่เรามีธุรกิจใหม่ก็คือในช่วงโควิด
อืม
ค่ะ
อืมเราไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออเอาของที่เรามีอ่ะมา
ค่ะ
อืม
ไลฟ์ขายนู่นขายนี่ไปอะไรแบบเนี้ยก็เลยเกิด
ค่ะ
โห
ธุรกิจใหม่ประมาณ
เก่งอ่
อ๋อถาม
นี้
ะ
คำเดียว มีเวลาใช้เงินไหมคะ
ไม่ ไม่ช่วงนั้นรู้สึกว่า
<laughs> คำเดียวคำเดียว
คุณพ่อป่วย
ค่ะ
อืมแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วมันไม่มีตรงไหนที่จะทำเงินอ่ะเราก็เลยต้องเอาของที่มีขาย
อืม ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยเอ่อมีทางผู้ใหญ่ที่เขาก็จะขายกระเป๋าแลกเปลี่ยนนาฬิกาในช่วง
ค่ะ อืม
อืม
นั้นเนี่ยประเทศยังไม่เปิด
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยต้องซื้อขายแลกเปลี่ยนใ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 นประเทศไทย
อ่
อ๋
อืมเราก็เลย
า
อ
เอาตรงนั้นไปขายตรงนี้มันก็จะมีส่วนต่างไง
ค่ะ
อ่าได้ได้เงินมาเพราะว่าคุณพ่อเป็นโรคหัวใจ
อ๋
ต้องผ่าตัด
อ๋อ
อ
พอดีอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เราต้องต้องทำอะไร
อ
ค่ะ
ื
ค่ะ
อ่า
ม
ต้องถามกันอย่างนี้คำว่า จอย บียอนด์
ค่ะ
ใช่
ทำไมถึงเป็น จอยบียอนด์ ชื่อนี้มายังไงคะ
ก็ชื่อคนอื่นนะเขาเป็นภาษาไทย
ค่ะ
แต่ชื่อเรามันเป็นภาษาอังกฤษ
เนี่ย
อ่
อ่
ทีนี้เราไปเที่
า
า
ยวต่างประเทศพอดีเอ๊ะจอยบียอนมันต้องจอยอะไรนะจอยนู่นจอยนี่จอยนั่นมันก็เลยต้องใช้คำว่า
<laughs>
Beyond ซึ่ง
อืม
ค่ะ
ประมาณเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยคำว่า Beyond ยังไม่เข้าประเทศไทยเท่าไหร่
อ๋
ค่ะ
เออเราก็เลยแบบ
อ
ไปมาแล้วก็ได้ชื่อมาเอามาต่อดูให้กับโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าเอาเอาใช้อันนี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ใช้ชื่อนี้มาเป็นศิลปินเลย
ใช่ค่ะ
ไม่อยากถาม
ค่ะ อ่ะ
จากนักแสดงมาเป็นนักร้อง
ค่ะ
อืม
คือมันแตกต่างกันไหม
โอ้โหเป็น
พี่อยากรู้
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราเป็นนักแสดงเนี่ยเราจะเป็นตัวของตัวละครนั้น
อืม
อืมเราก็จะต้องใส่ไปเราจะเป็นคนที่เปรี้ยวเป็นคนที่แก่นเรียบร้อยเนี่ยเราต้องใส่วิญญาณแต่
ถูก ค่ะ
อืม
การที่เป็นนักร้องเนี่ยมันจะเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
เป็นตัวเราอืม
ใช่มันจะต้อง entertain ไม่ใช่มายืนสวยๆค่ะจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่เ
อ่า
<laughs>
ดี๋ยวนี้คุยได้คุยทำอะไรได้
อืม
entertain ได้ก็คือมันเปลี่ยนจากตัวเราอะ
อ๋อ
แต่งงๆไปสองปีนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไปยืนยืนร้องๆแล้วก็ตบมือค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ไม่มีคนดู
จริงเหรอ
ก็ไปเรียบร้อยขนาดนั้นนะคะใครจะใครจะทนดูได้ล่ะคะ
เออ
เราก็เลยแบบเอ๊ะทำไมวะแล้วก็
เออ
มีคนอยู่ประมาณไม่ถึงสิบคนรู้สึก
อืม
ค่ะ
จังหวัดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เออไอ้สามคนเอ้าหายแล้วกลับบ้านไปเหลือเจ็ดคนเหลือสามคน
เออ
เล่นคอนเสิร์ตคนดูสามคนเหรอพี่จอย
ใช่
ไม่ แล้วจะบอกว่าอย่างที่คุยกันนะว่าการเป็นนักร้องเนี่ยจะต้องแบบ
โอ้ ค่ะ
entertain
ใช
แล้วทำยังไงก็แล้วแต่ให้คนดูสนุกกับเรา
่
อ่า
enjoy กับเรา นี่เหลือสามคนเองเหรอ
เออเออเออ
คนก็มาบนลากเก้าอี้ก็มาแล้วก็เออ
ค่ะ
เออ
ดีใจเก้าอี้มาแล้วเฮ้ยกลับแล้วกลับบ้านอย่าเพิ่งกลับสิคะยังเหลืออีกสี่ห้าเพลงเอาอีกสามคนนั้นกลับอีกเหลือสองคนเหลือจนแบบไม่อยากจะร้องอ่ะอ๋อ
ค่ะ
อืม
เออ
มันจะต้องเปลี่ยนแปลงการร้องเพลงแบบไหนวะอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
ก็เลยต้องคิดใหม่
อ่าแต่เพลงแต่ละเพลงของพี่จอยเนี่ยชื่อเพลงเขาไม่ธรรมดาคุณผู้ชมอ่ะฟังชื่อเพลงนะคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โห จริง ค่ะ
สตรีอินเทรน
เออ
ไม่ได้อ่อยโดนมาทั้งคืน
อืม อืม
อันนี้โดนอะไรฮะ
โดนบอกรัก
โดนบอกรักมาทั้ง
โดนหลอกรักนะ
อืม
คืน
อ่ะรวมไปถึงค่ะเพลงหิว
อ่า
หิวเนี่ยดังมากคุณผู้ชม
อุ้ยตอนนี้กระแส
หิวอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ข้าวคุณผู้ชมคิดว่าหิวอะไรนะรวมไปถึงเพลงล่าสุดอีกหนึ่งเพลงชื่อเพลงว่าต้นงิ้ว
อ่า เอ
เออ มันยังไงคะ
อ
โอ
คุณ
้
มีแต่เพลงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
แรงๆเนาะ
แรงผิดศีลธรรมไหมเนี่ยลูก
ไม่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 ก็คือโปรดิวเซอร์อยากจะให้ให้ตั้งชื่อเป็นแบบนี้เพื่อฮะคืออะไรอ่ะเอ๊ะเอออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราตั้งดอกไม้มะม่วงมันก็รู้ว่าคืออะไร
อ๋อ ค่ะ
อ่
อ่า
เขาเลยต้องตั้งว่าหิวหิวอะไรต้นงิ้วคืออะไรไอ้นั่นคือ
า
อ๋อ
อะไรโดนทั้งคืนคืออะไรแบบเนี้ยอืมให้เป็นเป็น
ค่ะ
อืม
question mark อะไรแบบนี้
ก็ให้คนฟังเอ๊ะคนดูเอ๊ะ
แล้วก็จิ้มเข้าไปดูอ๋อจะด่าอ๋อไม่ด่าเว้ยมันน่ารักอะไรอย่างงี้อื้
เออ อ่าโอ
ม
มันเป็นอย่างนี้
มันเป็น
นี่
นี่เอง
เทคนิค
ขอพูดถึงเพลงหิวหน่อย
เออหิวยังไง
อ่า
ที่โด่งดังมากๆเนี่ยคือหิวที่มาของเพลงหิวมายังไงพี่จอยหิวหรือใครหิวคะ
คะ
คืออ่าโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาได้ยินเด็กๆก็คุยกันบอกว่าเออเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะวันงุ้ง
ค่ะ
อืม
อืม
งิ้งงุ้งงิ้งกับแบบลูกลูกศิษย์เขา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะกินอะไรอ่ะก็กินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ข้าวเขาก็เลย
อ่ะ
get idea ไง
อ๋
อ๋
อ่าเขาเลยมา
อ
อ
แต่งว่าสำนวนว่านั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอดนตรีมันสนุก
อืม
เด็กๆก็เลยไปเต้นหิวอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ข้าวแต่เขาไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร
เออเออเออ เออ
อ๋อ
เด็กก็เลยคิดว่าขนมนมเนยเต้นใหญ่แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยมันเป็นหิวแบบผู้ชายผู้หญิง
อ่า ค่ะ
ค่ะอ๋
อืม
อ๋
อ
มันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยแบบว่าสับสนนิดนึงแล้วจริงๆหิวอะไร
อ อ่าให้
แต่จริงๆบอกเลยนะน้องเล็กซี่ว่าลุคเขาเปลี่ยนไปนะ
ค่ะ เปลี่ยนอ่ะดูดูดูแต่ละลุคเนี่ยที่เราเอาภาพมาฝากเนี่ยเปลี่ยน
เปลี่ยนจริงๆเขา เขาเปลี่ยนมากจากเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่เรียบร้อยตอนนี้เขาก็เรียบร้อยนะแต่ได้ลุคไลค์ในการทำงานเขาอะ
ค่ะ อ่า
คือภาพลักษณ์มองเนี่ยคือแบบว่าอย่างการแต่งหน้าแต่งผมแต่งตัวหรือ
อ๋อ อืม
ค่ะ
สไตล์การตั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย
อืม
คือพอเป็นนักร้องแล้วมันเปลี่ยนอะน้องเล็กซี่ดูสิที่เอารูปมาฝากอะ
อืม อีกแนวหนึ่งเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
คือคนละแนวกับว่าเราเคยเจอเขาอะในกองถ่าย
นี่ อันนี้คือเรียบร้อยมาก
อ๋อ
อันนี้ถ่ายแบบ
อ๋
อื
อืม
ม
อ
คือมันก็จะเป็นลักษณะนักร้องนักร้องอาจจะมีความแบบเซ็กซี่บ้างถ้าเกิดเป็นคอเต่ามันอาจจะมีคนดู
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่พอมาเป็นนักธุรกิจเนี่ย
อาจจะเหลือสองคนละถ้าคอเต่าอ่ะลูก
<laughs> มันใกล้จะกลับบ้านแล้ว แล้วก็พอเป็นนักธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีลุคของความเป็นเขาเรียกอะไร มันเขาเรียกอะไรนะความมั่นใจมั่นคงดูให้มันเป็นแบบแกรนนิด
เออ
ค่ะ
ใช
นึงไม่ใช่ไข่เพชร
่
อ๋อ
จะเป็นแบบว่าแหกอะไรแบบนั้นไง
อ๋อก็
อืม
มันก็ต้องเป็นนิด
มีหลาย part
ใช่เป็นลุคธุรกิจก็เลยสับสนอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ อ
อ๋อืแล้วลุคผมสีสีอย่างนี้ล่ะคะสีผมแฟชั่นนี่ล่ะ
ม น่ารัก
เราทำไม่เผื่อเด็กเด็กก็
ค่ะ
เออ
เลยเข้าใจว่าการทำแบบนี้คือ เขาเรียกว่าน่ารัก
ใช
ค่ะ
เด็กก็เลยคิดว่าเป็นเซเลอร์มูนก็เลยเต้นกันไง
่ เอ
อ๋อ
อืม
อ
ก็เป็นเพลงดักเด็กเหมือนกัน
ใช่
อ่า
เพลงไว้ตกเด็กให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากแบบว่าเข้าแก๊งพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเหร
อ่า
อ่ารุ่น
อ
อะไรประมาณนี้
เดียวกันได้อยู่ได้อยู
อ่ารุ่นเดียวกั่นซึ่งเด็กก็ไม่รู้หรอกว่าหิวอะไร
ค่ะ
ใช่เด็กไม่รู้
เออ
อ่า
แต่ว่าถ้าฟังทั้งเพลงอะอ๋อเขาจะรู้หมายความว่าไงแต่เด็กแค่เต้นเฉยๆว่าเซเลอร์มูนคือเต้นเขาก็เลยเขาก็เลยมาเต้น
เออ
อ่
สนุกสนานไป
อืมแล้วเดี๋ยวเขาไป
า
ค่ะ
บอกแม่กับพ่อเขาว่าให้ฟังแล้วเขาก็
ค่ะ
เออ
รู้จักเราที่หลัง
อ่า
นะ
ซึ่งเพลงหิวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหลังจากปล่อยออกไปกระแสการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
น่าจะดีกว่าชุดอื่น
อ่า
อืมเพราะว่ามันอยู่ทั้งจังหวะแล้วก็ความสนุกอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
หลายๆอย่างเพลงนี้ค่ะ
อ
ก็บือกว่าได้นักแต่งเพลงเก่งด้วยนะใช่
ม ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะค่ะ
ค่ะใครแต่งให้คะเพลงหิว
เป็นอาจารย์ป๋งสุรกิจค่ะ
โอ
ค่ะ
เมื่อก่อนก็อ้ยู่ค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งแล้วก็มา
ค่ะ
อืม
มาเปลี่ยนลุคเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราร้องลูกทุ่งแบบโดยปกติมันก็อาจจะ
ค่ะ
อืม
เชยไปแล้วอืมก็เลย
อ่า
ค่ะ
อยากจะให้มันเป็นแดนซ์ผสมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื
ค่ะซึ่งในเพลงเนี่ยเห็นมีแดนเซอร์เป็นทีมใหญ่เลย
ม
อืม
ทำไมถึงต้องมีแดนเซอร์ทีมใหญ่ขนาดนี้เพราะอะไรคะ
เคยมีปัญหาว่าถ้างานซ้อนกันน่ะศิลปินคนอื่นเอาไปแล้วมันหมดเลยก็เลยซ้อมมาสามสามชุดสามเซต
ค่ะ อ๋อ
สามเซต
ค่ะ
อืม
เผื่อเซตนี้ไม่ว่างเซตสองก็มา
ใช่ใช่ใช่
เซตหนึ่งเซตสามไม่ว่างเซตสองก็มีอย่างเงี้ย
อ๋
อืมอืม
ไว้สลับสับเปลี่ยนไงคะ
อ
ไม่งั้น
คุณ
อ่าเลิศ
ไม่งั้นก็ต้องมาต่อท่ากันใหม่
เออ อ๋
ค่ะ
แล้วก็น้องอีกสองคนก็ยังงงๆอะไรเงี้ยก็เลยทำสำรองไว้
อ
อ๋อสำรองไว้แล้วพี่จอยด้วยความที่เป็นนักร้องเราต้องเต้นด้วยไหม
ค่ะ
ต้องเต้นค่ะ
ค่ะ
ต้องเต้นแล้วต้องทำเป็นไม่เหนื่อยด้วย
โอ้ นะ <laughs> จริงๆแล้ว
ยังไงเต้นแล้วทำไม่เหนื่อย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เออเออเออ
ตึ๊ดเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ในใจล่ะในใจคือหอบแล้วเหรอ
แล้วพอ ในใจคือ
จะอ้วกค่ะ <laughs>
ว้าย
เมื่อก่อนร้องใหม่ๆไม่เข้าใจว่าการการร้องและเต้นเนี่ย
เออค่ะ ค่ะ
อ๋อมันเหนื่อย
อ่
ค่ะ
ก็เลยไปถามอาจารย์อาจารย์บอกว่า
า อืม
ต้องกำกับลมหายใจให้ต่างกับการเต้น
ค่ะ
เออ
อืมต้องสลับกัน
แล้วทั้งเต้นทั้งร้องเนี่ยมันเหนื่อยนะน้องเล็ก
อืม จริง
ใช่ใช่ใช่มัน
ซี่ มัน
จริง
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วยิ่งเวลาไปแบบทัวร์คอนเสิร์ตหรือเวลาไปออกคอนเสิร์ตอ่ะ
ค่ะ
คือเราจะโซโล่เนี้ยสี่ห้าเพลง
อืม
ใช่ใช่โอ้ยหนูหนูเล่นสอง
ใช่ไหม
ใช่
ชั่วโมง
ฮะ
นี่ทำไมเล่นนานจังคะ
จริงเหรอ นี่เอาพี่สองคนไปขั้นได้นะ
ทำไมนานจังสองชั่วโมงเออ
<laughs> เอาไปขั้นเหนื่อยได้
เนาะ
ก็คอนเสิร์ตประมาณสักอ่าชั่วโมงครึ่งแต่
นะ
ค่ะ
อืม
มันก็มี entertain ด้วยมีคุยมีเต้นมีอะไรก็เลยมีนักร้องผู้ชายมาช่วย
อ
อ๋
อื
ื
อ
มก็จะสลับไป
มอยากได้ตลกไหมตลกคู่กันเนี่ยเออ
ได้นะ
เออได้นะ
ไหวอยู่นะคะ
ได้นะ เวลาไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าหรือให้ถังออกซิเจนอ่ะพวกพี่ก็ไปคุยก่อน
เออ แต่
คอนเสิร์ต
เขาบอกว่าคิวโชว์คุณเยอะมากเนี่ยแต่จริง
<laughs> เออ
ๆ แล้วเนี่ยมีอยู่งานหนึ่งทางแถบภาคอีสาน
อ่
อ๋อ
เขา
า
ค่ะ
เชิญคุณจอยบียอนเนี่ยไปร่วมงานไปงานนี้
ค่ะ
และสุดท้ายคุณไม่ได้ขึ้นเวที คุณถูกหมางเมินจากผู้จัดงานเลยจริงป่ะคะ
อ๋ออันนั้นไปในลักษณะเป็นคณะกรรมการ
เออ
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ก็จะต้องไปแต่งนงแต่งหน้าอะไรประมาณ
อืม
ค่ะ
นี้แล้วก็ลุยไปในช่วงของเทศกาลพอดี
ค่ะ
อืม
อื
ก็ปกติไปประมาณ
ม
เจ็ดแปด ชั่วโมงก็เป็น
ค่ะ
สิบห้า ชั่วโมง
โอ้
เพราะมันเป็นสายเส้นอีสานที่คนก็จะกลับบ้านเหมือนกัน
อ๋อ
รถติด
อืมมันติดมาก
อืม
อ่า
เราพอไปถึงแล้วก็บอกว่าเออถึงงานแล้วนะคะเพราะกลัวจะไม่ทันงานอีกวันหนึ่งเขาบอกอ่าเดี๋ยวรอไว้เลยรอที่นั่นเลยเดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปหา
อืม
อืม
อ่าแล้วก็รอถึงตีสองเขาก็ไม่มา
เอ้า
รอกี่โมงนะคะ
ถึงตีสองไม่มา
ตีสอง
ไม่มาเสร็จแล้วก็เอองานมาพรุ่งนี้
อ๋
อ่า
อืม
อ
นั้นก็พอตื่นเช้ามางานมาประมาณสักทุ่มหนึ่งนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อของขวัญก่อนวันที่สามสิบเอ็ดจะจับฉลากอืม
อืม ค่ะ
เออ
ก็รอเขาบอกเออเดี๋ยวเอาไปสักสิบเอ็ดโมงแล้วกลับมาสักสี่โมงเย็น
อืม ค่ะ
พอถึงบ้านสี่โมงเย็นเอ้ยโรงแรมสี่โมงเย็นก็บอกเขาแล้วเขาบอกอ๋อเดี๋ยวส่งช่างมาแต่งหน้าให้
อืม
อืม
รอจนจะสามทุ่มแล้วค่ะช่างยังไม่มาเลย
เอ้า
แล้วคิวจะต้องขึ้นเวทีกี่โมงคะ
ต้องขึ้นเวต้องไปถึงเวที
เออ
standby ทุ่มหนึ่ง
อ่
อ๋อทุ่มหนึ่ง
เพราะ
า
สามทุ่มยังไม่มา
การ ใช่เพราะการตัดสินเนี่ยมันจะต้องรอบแร
ค่ะ
เป็น
กรอบสองอะไรเงี้ย
อ่
กรรมการไง
อืมมันไม่ใช่การร้องเพลงถ้าการร้องเพลงมันกำหนดได้ว่าเราจะขึ้นกี่ทุ่ม
า ค่ะ
อืม
เออแล้วทำไงต่อคะ
ก็กลับกรุงเทพเขาก็ตกใจนิดนึงเขาก็จะบอกอ้าวกลับแล้วเหรอ
อืม
เอ้า
เราก็จะคิดว่าเขาจะโทรมาง้อไง
เออ
ค่ะ
แล้วไง
ก็อ้าวแค่นั้นก็อ้าวทำไมรีบกลับแค่นี้เองเขาไลน์มา
อ๋อ
เอา
จนเราถึงกรุงเทพก็สองอาทิตย์ก็ยังไม่มาเลย
เอา
อ้าว
อืมเราก็นึกเขาจะโทรมาง้ออย่าเพิ่งกลับสิคะนู่นนี่นะโอ้เตรียมตัวเต็มที่เอาไม่ใช่
เออ
แล้วถ้าเขาง้อล่ะสองอาทิตย์ที่คุณกลับมาแล้ว คุณจะกลับไปหาเขาอีกไหมคะ
ก็อยากจะฟังเหตุผลเขาอย่างน้อยเหตุผลเขาก็อาจจะแบบว่าเออขอโทษนะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
แต่มันไม่มีก็เลยหายไป
อื ม
เอา
ใช่ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นข่าว
อืม
พอเป็นข่าวหลังจากนั้นเนี่ย
เออ
ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคนจัดงานอีกไหมคะ
ก็ยังไม่คุยเลยแต่เขาเพิ่งจะติดต่อมานะ
ค่ะ
อืม
ว่าว่าวันนั้นยุ่งมากทำงานคนเดียว
ค่ะ อืม
ให้เขาเข้าใจด้วยก็โอเคเราก็เลยบอกว่าถ้าเป็นคนอื่น
อืม
ที่เขาจะต้องมีการใช้เงินหรือการเดินทางไปเนี่ยเพราะจะไปทั้งหมดเนี่ยจะเสียไปห้าหมื่น
อืมโอ้โ
เออ
และถ้าเกิดเป็นเงินเก็บของคนที่
ห
เขาเหลือก้อนสุดท้าย
เขาลำบากเนี่ยอืม
ค่ะ
เออ
มันก็จะทำให้เขาเดือดร้อนเพราะฉะนั้นอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกฉันก็บอกแบบนี้
อืม
โอ้ย ไม่ได้จริง
ใจดีนะเนี่ย ถ้าเป็นแบบศิลปินคนอื่นนี่เขาวีดไปแล้วนะ
เขาคงฟ้องร้องกันน่ะ
นี่ถือ เอออันนี้ถือว่าใจดีสองอาทิตย์ยังแบบว่าเฉยๆ
อืม
มันมันไม่ไม่ใช่ไม่อยากอยากไปเสียบุคลิกแบบไปด่าเขาอะ
ยัง เออ เออ
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเราไม่อยู่นะตรงนี้เนี่ย
เออ
ภาวะการการอดทนมันอาจจะไม่มี
อ๋
อื
แต่พอมาอยู่
ม
อ
ตรงเนี้ยถ้าเราไปด่าเขาเนี่ยคนจำไม่ใช่เขาเพราะเขาไม่รู้จักแต่เขาจะจำเราว่า
อืม
มันอะไรก็ไม่ดีอะ
อืม
ใช่
หนูคิดว่าศิลปินและดาราหลายๆท่านเวลา
อ๋อ
อืม
เจอเรื่องแบบเนี้ย เขาก็มีความโมโหแหละ แต่เขาก็ต้องอดกลั้นว่าเขาจะไม่ทำ
ค่ะ อืม
จึงมีการเกิดคำว่าผู้จัดการเกิดขึ้น
อ๋อ
อ๋อ ซึ่งเราจะไม่ต้องชนงานเอง
ไม่ด่า
ค่ะ
ให้ผู้ผู้จัดการเป็นคน
เองไม่โมโหเอง
อืมชนให้
แบบว่าต่อรองแล้วก็ชนให้เราทุก
ใช่
ใช่
อย่าง
ใช่ฮะ
อีกอีกเรื่องหนึ่งละกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรู้มาสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชม แล้วมันมีคลิปถูกแชร์ไปในโซเชียลด้วย
ว่า
อ๋อ
คุณจอยบียอนเนี่ย ถูกจับน้องสาว ถูกจับจิมิ ถูกจับของลับบน
อุ๊ย
เอ้ย
เวทีคอนเสิร์ต จริงไหมคะ
อ๋อจริงค่ะ
เอ้
นั่นไง
ย
เพื่อนยังแซวว่าทำไมเฮ้ยยี่สิบบาทเองเหรออะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบบาทคืออะไรเขาขอจับ
เขาให้
ให้
เขาให้
เขาให้
ให้เงิน
ตังค์
ติป
หน้าเวทีก่อน อ๋
เขาให้ติป
ใช่ เราก็กำลังเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์อยู่
อ ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาก็แบบชุบอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เขา
จริง
า
มายังไงพี่จอยไหนไหนเล่าเล่าเล่าเหตุการณ์หน่อย
เขาก็เต้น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 แล้วก็จกไง
อ๋อโจก
จกจกขึ้น
เราไม่รู้ตัวไงไม่ได้ทันได้รางวัลไง
โอ้ยโจก
เราก็เจ็บไงอ่าขอบคุณค่ะคุณ
ระวังตัวไง
โอ้ย
เขาไม่ได้ปาดไงเขาจกแล้วมัน
โอ้
โจก
ตุ้ยมันเลยตกใจ
ตกใจแล้วหนีหายไปเลยใช่ไหม
เนี่ยโมโหตรงเนี้ยค่ะ
โว้ย
โมโหตรงที่ว่า
จริงเหรอ
แทนที่เราจะดีลให้จบ
เออ
ค่ะ
มาจกแล้วหนีไปมันฉันเสียหายนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ค่ะ
้
แล้วคุณได้ได้บอกหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ย
คือจริงๆได้เห็นว่าเขากำลังเดินไป
ค่ะ
แต่ทีเนี้ย ตำรู้สึกจะเป็นเจ้าหน้าที่เขาถามว่าคนไหน
ค่ะ อ่า
แล้วน้องก็สลายสลายตัวไปแล้วเพื่อนเขาบอกว่า แบบขอโทษอะ
อ๋ออ๋อ
และข้างล่างก็
อืม
อ๋อ
โกหกหรือเปล่า
ค่ะ
จะเต้น
เออเออ
นักดนตรีเราก็อ้าวคงจะเป็นมุก
อ่า
ค่ะ
สถานการณ์หลายๆอย่างมันทำให้เราต้องตัดสินใจว่า อืมไม่โมโหแล้วเล่นต่อ
เอ
อ๋อ ก็คือเล่นต่อ
ออืม
Show must go on ไป ให้
ถูก
เพราะถ้าหนูบอกว่าคนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องโดนตืบต่อหน้าหนูไหม
ได้ อืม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 
เออจริง
แล้วมันเหมือนแบบ เฮ้ยแล้วคือเราจะรู้สึกไม่ดีว่าโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ค่ะ
อืมซึ่ง
อ
อยาก
คดีมันเยอะอยู่แล้วอะ
ค่ะ อยากจะบอกกับแฟนคลับ หรืออยากจะบอกบุคคลนั้น
เออ
อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ ถ้าเขาดูเราอยู่
อยากจะบอกว่า ไอความสนุกแบบนี้ทำกับคนอื่นเลยเพราะว่าการที่เราไปแสดงถึงตรงนั้นเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราได้สัมผัสกับศิลปิน
อืม
ค่ะ
แต่พอไปทำแบบนี้จะทำให้ศิลปินไม่อยากไปที่ตรงนั้นไง
อืม
แล้วก็มันก็คุณก็ไม่ได้เห็นศิลปินไม่ได้รับความสนุก
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขากลัวแบบเรื่องแบบนี้แต่ในมุมของเราเรารู้สึกว่าเออมันก็มีการป้องกันเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
อืม
อืม
ว่าถ้าเกิดเรารับเงินแล้วก็ต้องควรจะมีระยะห่างอืมนะ
ระยะห่างแต่ประสบการณ์การเล่นละครกับประสบการณ์การเป็นนักร้องเนี่ย มันแตกต่างกันไหม
แตกต่าง
เนาะ
อืม
อืมแตกต่างเพราะว่าการเล่นละครเนี่ยจะแบบดูบทแป๊บนึงจะก็เข้าใจละอ่าแล้วเล่นเป็นตัวอะไร
เออ ค่ะ
character เป็นอะไรแต่การร้องเพลงมันไม่มีการหยุด
อืม
ไม่มีการพัฒนาที่สิ้นสุดเนาะ
มันคือ แล้วก็มันไม่มีการไม่มีการหยุดระหว่างเล่นมันจะ
มันต้องพัฒนา อืม
dead air ไม่ได้มันจะ
อืม
มันต้องสนุกตลกแล้วพอขึ้นไปเนี่ยเรื่องทั้งหมดที่มีความทุกข์มันต้องหาย
อ่า
อ๋อ
มันต้องเปลี่ยนเป็น entertain ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือขึ้นเวทีห้าสี่สามสองก็ต้องทิ้งทุกอย่างไว้หลังเวทีก่อน
เล่นเลย
ค่ะ
ต้องจำ
แล้วก็เต็มที่
จำเจ้าภาพ
อืม
งานอะไรจะพูดอะไรแล้วหยาบคายไหมโดนใครหรือเปล่าเพราะทุกอย่างจะมีกล้องและมีหลักฐานเพราะฉะนั้นต้องมีสติมากขึ้นในการเล่นคอนเสิร์ตสดนะคะ
อืม อืม
โอ้ใช่
อืม
นี่ไงถึงบอกว่า
นอกจากเนื้อเพลงแล้ว
ใช่เป็นศิลปินไม่ได้ง่ายเนาะ
นอก ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ
อ่า และอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเล็กซี่ก็แอบไปสืบทราบมาอีกแล้วแม่จุ๊บแจงคุณผู้ชม
เธอนี่เรื่องเยอะมาก เรื่องเยอะมาก
เขาบอกว่าคุณเนี่ยได้ดีและดังได้เนี่ยเพราะคุณเป็นสายมูจริงไหมคะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเลยจริงไหมคะ
อืม
จริงค่ะบ้านที่จะทำให้ถ่ายละครเนี่ยจะจะทำพญานาคไว้ สูงประมาณสี่เมตร
โอ้
โอ้
อืมเพราะว่า
องค์ใหญ่เลย
สูงเลยสูงใหญ่เลยเพราะว่า
ค่ะ
เราไหว้พญานาคแล้วมีความรู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้น
ค่ะ
อืม
นอกจากการทำบุญพระนะคะเป็นสายมูเสร็จแล้วก็ยังจะต้องไปล่าสุดเนี่ย ไปนั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่ใช่
ปฏิบัติธรรมอ๋อ
เริ่มเข้าถึงทางพระ
ที่ไหนคะจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดพิจิตรค่ะ
แล้วต้องไปทำอะไรบ้าง
ไปนั่งสมาธิคนเดียวในป่าช้าซึ่ง
ค่ะ
เออ
จริงๆหลายๆคนก็ ก็ไปนะแต่ว่าต้องนั่งมีระยะห่างกัน
ห่างๆกัน
ห่างกันอยู่นะพี่ประมาณ
เหรอ
โลนึงอะ
โอ้โห
จริง โอ้
ห่างกันกิโลหนึ่ง
ไกลนะคุณกิโลนึงอะ
ไอตอน ตอนที่เราไปเราคิดว่ากรดนี้นี้อันนี้
ใกล้ๆกัน
อืมแต่นู่นนู่นอีกโลน
คือสุสานเป็นสุสานเหรอคะเป็นป่าช้า
เป็นป่าช้าโล่งๆแล้วให้นั่งในกรดแต่ว่าเป็นมุมใครมุมมัน
อ
ค่ะ
อืม
แล้วต้องไปปฏิบัติอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง
ืม
นั่งสมาธิแล้วให้ท่องยุบหนอพองหนอถูกหนออะไรแบบนี้
อ๋อ
อยู่สี่ประโยค
ค่ะ
ค่ะ
สองชั่วโมง
โอ้โห
ห้ามหยุด เพราะถ้าหยุดมันจะเกิดปรากฏการณ์
อ๋อ
ซึ่ง สิ่งที่ที่ที่ลี้ลับจะมา
แต่ถ้าเกิดระยะเวลาสองชั่วโมงเนี่ย ถ้าเรายังท่องอยู่อ่ะ ไม่เจออะไรไม่เห็นอะไร
ไม่มีอะไร มันคือฝึกฝึกจิตให้เรามีสมาธิกับสี่ประโยคนี้
อ๋อ
ค่ะ
พอเราหยุดปุ๊บมันจะความเงียบมันจะทำให้เรารู้สึกว่าได้ยินอะไรเ
อืม
อืม
จออะไร
ค่ะ
รูป กลิ่น แล้วก็การสัมผัสจะมา
จะรู้สึกเลยใช่ไหมคะ
ได้ยินด้วย
โอ้
หนังหนังผีหลายๆเรื่องมาเดียวๆก็
แล้วแล้วแล้ว
เออ
รวมกัน
พี่จอยเจออะไรบ้างไหมคะตอนที่เราไปนั่ง
จริงอะ
บอกได้เหรอ
อ่า
เดี๋ยวก็ได้ยิน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
เออใช่
มันก็มี เสียงเปิดฝาโลง
โอ้ย
เออ
สิ่งที่อยู่ไกลๆมันจะเข้ามาใกล้ๆเรา
อืม
ค่ะ
อืม อืม
อะไรอย่างนี้เลยมันแล้วก็
โอ้ ย
เราก็ต้องนั่งไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นคือเราจะต้องไม่ว่าจะได้ยินสัมผัส
ห้ามลืมตาปะ
ห้ามลืมตาห้ามพูดด้วย
อ๋อห้ามลืมตาด้วย
แล้วก็มีลักษณะคนมาหายใจข้างๆคอ
เอ้ย
เราก็พยายามนั่งยกเท้าขึ้นเพราะอยู่ในกฎที่แคบๆใช่ไหมคะ
กรดก็คือเป็นมุ้งถูกไหมคะคลุม
ค่ะ
เหมือนเหมือนพระ
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ยกเท้าขึ้นมา กลัวอาจารย์ใหญ่ได้ยิน
ค่ะ
อืม
แล้วก็โดนพิงไปปุ๊บอุ๊ยไปโดนพิงเหมือนพิงหลังคนอ่ะ
อ้าว
จริง
ทั้งทั้งที่เราอยู่คนเดียว
คนเดียว
ค่ะ
แล้วก็เสียงใบไม้คนเหยียบใบไม้เสียงสัตว์เลื้อยคลาน
เออ
เสียงอาจารย์ใหญ่ตรงนี้ลุกขึ้น
อ่า
อืม
แล้วเดี๋ยวก็อะไรหล่นก็ไม่รู้แบบเนี้ยอืม
อืม
แต่เราต้องมีสมาธิตลอด
ใช่เขาจะฝึกจิตเราสองชั่วโมง
โอ้โห
โอ้ย
เวลากี่โมงคะดิฉันอยากรู้ตอนไปฝึกเนี่ย
สมัย สองทุ่มถึงสี่ทุ่มสมัยก่อนตั้งแต่เย็นถึงเช้านะ
โอ้โหนี่ยัง
อืม
อืม
แค่สองชั่วโมงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ชีวิตเปลี่ยน
โอ
อ๋อเปลี่ยน้ยังไงบ้าง
ทุกอย่าง
อ่า
คะ
การเงิน ที่เราจะคุย deal business หรือจะขายของหรือจะร้องเพลงงานมันเหมือนการเปิดการมองเห็นของทุกคนมากขึ้น
อื
อื
ม
ม
แม่จุ๊บแจงควรไปนะคะ
ใช่
เอาเหรอคะ
พิจิตรนี่
พิจิตรเองค่ะ
ควรไป
นี่ไงน้องจอยเขาชวนอยู่แต่ฟังแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
กล้าไปไหม
ต้องรวบรวมครั้งแรกกลัวไหม ครั้งแรกเลย
โอ้โห กลัว
เตรียมใจไหม
หัวใจมันจะออกมาข้างนอกอ่ะ
โอ้โ
อ
มันมั
ห
ืม
นแบบ แต่ว่ามันเขามันสิ่งปรุงแต่งหรือเอาเราอาจจะได้ยินไปเองจริงๆอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
อืม
อืมอะไรประมาณนี้
แต่เขาก็บอกนะว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยถ้าเกิดอะไรนิดนึงอ่ะ ความ imagine มันจะมากกว่าคนอื่น
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มันคือเราผ่านการแบบ
อืม
เหมือนเราเป็นนักแสดงอ่ะมันจะปรุงแต่งเยอะกว่า
ค่ะ
ใช่ใช่มันจะนึกภาพ
เวลาเรานั่งสมาธิอะภาพมันจะมาเยอะกว่าคนอื่น
อืม เห็นเขาบอกว่านักร้องดังๆเนี่ยระดับประเทศไปนั่งสมาธิกันหลายคนเลย
ใช่ศิลปิน
ค่ะ
นะฮะ
ดาราเยอะแล้วก็ดังจริงๆอย่างที่ท่านรู้จักกันหน้าจอนั่นแหละค่ะ
อ่า
อ๋อ
ค่ะนะถ้ามีโอกาสอยากจะไปสักครั้งหนึ่งนะคะ
เหมือนกัน
ยินดี
ค่ะ
เราสองคนเผื่อ
ค่ะ
เราสองคน
ไปด้วยกันแม่แต่นั่งกันคนละโยชน์นะ
เรา ขอสักครึ่งกิโลไม่ได้หรอคะ
อืม
<laughs> อ่ะอีกก่อนที่จะลากันไปคุณผู้ชมขาอีกเพลงหนึ่งนะตอนนี้เขาปล่อยมาเรียบร้อยแล้วสดๆร้อนๆต้นงิ้วนะฮะ
ค่ะ
เอ็ม วี นี้หรือว่าเพลงนี้เป็นยังไงแนวไหนยังไงบ้าง
แนวเต้นๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยต้นงิ้วก็
ค่ะ
อ๋อ
แบบว่า เวลามีผู้ชายเดินมาหล่อๆแบบไม่อยากให้เขามีแฟนเลยอะ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเขามีแฟนนะขึ้นต้นงิ้วก็เอา
อ๋
นี
แน่ไม่ไม่ไม่มัน
่
อ
เป็นคำแบบ คิดในใจสนุกสนุกไม่ได้ไปแย่งชิงเดี๋ยวจะแบบดราม่ามาเฮ้ยเพลงแต่งมาอย่างนี้ได้ไงไม่ใช่
คิดในใจ เออ
อ๋
ก็อุ๊ยหล่อ
ใช่
อ
จังเลยอะไรอย่างนี
เออ
ค่ะยอมขึ้น้ต้นงิ้วยอมปีนอย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบในเพลงในเพลงแบบ
อ่า
ค่ะ
อุ้ยต้นนิ้วต้นนิ้วแค่สไลเดอร์ไม่เดี๋ยวไปคิดมากอะไรอย่างนี้
ค่ะ เออ
ในเพลงในเพลง
<laughs>
ถ้าต้องท่าเต้นมีไหมคะ
มีค่ะแค่เธออยากชิวต้นนิ้วก็แค่สไลเดอร์อะไรอย่าง
เอ
อ๋
นี้
อโอ้ยจังหวะเพลงเขาสนุกนะ
อ น่ารักนะ
คือแบบว่าเหมาะกับงานรื่นเริงแล้วก็สนุกสนานบนเวทีนะเพลงน่า
ใช่
มีหน้า
รักนะ
มีหน้ามีแต่เด็กๆอื
อ่า
เออ
มถ้าเด็กจะมาเต้นเต้นอะไรประมาณนี้
อ่ะ
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยเรียกว่าพี่จอยประสบความสำเร็จแล้วในชื่อของจอยบียอนจอยบียอนอยากจะบอกอะไรหรืออยากจะพูดถึงใครเป็นพิเศษบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะโปรดิวเซอร์อาจารย์ป๋งสุรกิจค่ะเพราะว่าเป็นคนที่คิดเรื่องของชื่อแล้วก็เพลงนะคะว่าเราควรจะอยู่ในแนวไหนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องตามสมัยเนาะ
อืม
ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่โอ้โหเสียงดีประกวดมาพันเวทีเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีแนว entertain หรือเพลงเพราะหรือการโดนใจบางคนเนี่ยถ้าจะดังจริงอ่ะไม่ได้ร้องยังดังเลย
อืม
ค่ะ
ตึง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 
อ่
เอออ่าอ่า
ตึงตึงอ่า
าจริงจริงจริง
อ่าอ่าใช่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 
แต่บางคนเนี่ยร้องให้ตายให้ไพเราะก็มันไม่มีคนฟังคนที่เสียงดีมากเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะคิดว่าธรรมะเขาจัดสรรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เออ อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรไปให้มันมีความสุขได้ตังก็ได้ไม่เครียดก็เดี๋ยววันนึงก็สำเร็จอะไรประมาณนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
ืม ค่ะ อ่า
ค่ะ
ถ้าติดต่องานโชว์หรือว่าส่งกำลังใจหรือติดตามความเคลื่อนไหวดู
อืม
เอ็ม วี ไปได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ถ้าติดต่องานโชว์ก็ Facebook จอยบียอน ไอ จี จอยบียอน TikTok จอยบียอน แล้วก็ Channel จอยบียอนค่ะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นเป็นเบอร์จอยแล้วก็เบอร์ผู้จัดการด้วย
อ่า ค่ะ
นะคะก็ที่นี่ก็ได้
อ่า
เออได้ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อมาที่สะดุดคนดังก็ได้นะคุณผู้ชมเราเป็นสื่อกลางให้กับทุกสื่อทุกศิลปินเลยนะฮะ
ถูกต้อง ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะสำหรับศิลปินอารมณ์ดีคนเก่งของเราคุณจอยบียอนค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ